โอ้โอทุกคนค่ะ จากที่เมื่อวานนะคะไลฟ์สดให้ดูหิมะกำลังตกนะคะ พอตื่นเช้ามาบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน มันช่างเย็นอะไรขนาดนี้ทุกคนจ้า อากาศหนาวเย็นแต่เราก็ต้องไปทำงานนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน สู้ๆจ้า ไปค่ะจ้าทุกคน ไปทำงานกัน ดูหิมะนะ ไปมอกัน ไปเลย วันนี้บ่ลืมใส่หมวกเลยจ้ะ มอกัน วันนี้บ่ลืมใส่หมวกบ่ลืมใส่ถุงมือ หิมะ ขนาดตกแป๊บเดียวได้นี่พี่น้องค่ะ ตกหลายกว่านี้ก็สิหลายนะจ๊ะมื้อนี้น่าจะตกอีกนะคะ มื้อนี้คิดว่าหิมะคือสิตกอีกอยู่ดอกจ้ะ ไปกันเลย ไป เรามาไปด้วยกัน ไปทำงานกันทุกคน เมื่อวานนะคะตอนที่โลนยางมาเนาะ เป็นตอนหิมะตกนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเดินไปทำงานตกเหลียวๆแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ หิมะเย็นๆ ท่ามกลางหิมะ เริ่มแล้วนะโอ้ยหนาวสุดยอดค่ะ หนาวเย็นสุดยอด สุดยอดจริงๆทุกคน พอแล้วก็ไปไปไป ไปไปไป อากาศเย็น เมื่อว่าสีหนาวสีร้อนพี่น้องจ๋าฝนสีตกแดดสีออก เราก็ต้องสู้สู้สู้ สู้สู้ ไปไปป้าไม่หนาวไปนั่นนั่นพี่น้องเห็นบ่หิมะเริ่มตกมาอีกแล้วนะ ถนนตรงนี้นะคะหิมะเพิ่นค้างบ่โดนเพราะว่า รัฐบาลเพิ่น ได้มีการเอาเกลือมาโรยนะคะทุกคนจ้ะ ที่บอกว่า ลูกค้ามารอรถอยู่หน้าร้านแล้ว เพิ่นมีนัด 10:30นะคะ แล้วตอน นี้ก็ใกล้กับ 10:30นะคะ ลูกค้าเพิ่นก็มารออยู่หน้าร้านแล้วนะ <laughs> ลูกค้าโบกมือย่อยๆ ตรงนี้ก็ท่านละลายพี่น้องคะ ตรงนี้ยังไม่ละลายเลย ถึงร้านเราเร็วทุกคน อดทนอีกอึดใจเดียว ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณ เอเจขอบคุณสุขทุกคนเด้อนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้รถนะคะ เมื่อวานรถไม่ได้ใส่หมวกและไม่ได้ใส่ถุงมือ รถลงคลิป FC บอกว่า ดูแลสุขภาพด้วยรถ เอเจบอกว่าลืมใส่หมวกและลืมใส่ถุงมืออีกเช่นเคย <laughs> เอเจว่า ขอบคุณนะคะเอเจจ๋า สภาพดอกไม้เราเรียบร้อยไปแล้วนะคะ <laughs> ถึงร้านโดยสวัสดิภาพ ตกใจนึกว่าลืมกุญแจที่บ้าน มาแล้ว มาถึงร้านโดยสวัสดิภาพ ใส่เวลายางก็อยู่ประมาณ5 นาทีนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่เกิน5 นาทีนะคะ มาแล้วมาสวัสดีค่ะ ลูกสาวอีเม Guten Morgen ลูกสาวอีเม ลูกสาวคนสวยอีเมนี่สวัสดีค่ะมือหน่อยๆเพิ่นนี่ สวัสดีค่ะคนสวย กวักเงินกวักทองมาให้แม่นะลูก สุขกายสุขใจนะคะ ให้พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยนะลูกนะ เรียกแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะลูกนะ แล้ว ถึงร้านโดยสวัสดิภาพทุกคน ตึงตึง มึงรู้สิให้เบิ่งสภาพโลเดอร์ มาสภาพแบบนี้ พุ่น ทอดทอดทอด ทอดคาบทอดคาบค่ะ ทอดคาบอันนี้พี่น้องจ้ารถใส่เสื้อสองตัวนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวมาก ใส่เสื้อสองตัว ซุปพวน เสื้อสองตัวแบบหนา <laughs> เอเจจ้ามื้อนี้นักเสื้ออีกแล้วจ้ะ นักนะคะ สุด ซุปหนึ่งตัว ตีละพี่น้องบ้านเฮาไปใส่ก็ได้ใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็ไปก็ได้เลยนะคะอยู่นี่นี่หน้าหนาวนี่โอ้ยพี่น้องกะ ซัวสิถอดเบิดนะคะ มีอีกสองตัวตรงนี้ก็อย่างหนาเลยนะคะพี่น้องกะ ใส่สองตัวซ้อน ปานนั้นก็ยังหนาวค่ะพี่น้อง <laughs> ถอดค่ะถอดค่ะเก็บก่อนนะคะ เปิดไฟหน้าร้านค่ะ เปิดไฟหน้าร้านเรียบร้อย เตรียมตัว เมื่อวานนะคะ ตอนรถกลับ เลิกงานเรียบร้อยรถเก็บเตียงไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เลย ไม่ยุ่งยากค่ะวันนี้แค่มาเตรียมผ้ารองคอก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ เพราะเมื่อวานก่อนกลับบ้านรถได้จัดการไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เติมน้ำมันค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะเติมต้มน้ำมันไว้พี่น้องคะ ต้มน้ำมันไว้รอลูกค้าอ้าวเหลือถอด เรียบร้อย <laughs> ถอดคราบพี่น้องจ๋าเตรียมตัวทำงานนี่คือกิจวัตรประจำวันที่รถจะต้องทำในทุกๆวันนะคะพี่น้องจ๋า มันก็จะประมาณนี้เนาะ <sighs> เรียบร้อยจริงๆค่ะพี่น้องคะเป็นจังไดแน่หมู่ว่านพายางลุยหิมะกลับบ้าน มื้อนี้พายางลุยหิมะกลับมาทำงานนะคะนี่ก็คือชีวิตประจำวันของรถค่ะพี่น้องจ้าเป็นอยู่จังสี่ทุกมื้อนะคะทุกมื้อทุกวันของรถนะคะเวลาของรถที่รถไม่ได้มีเวลาไปสุงสิงกับใครนี่คือเหตุผลจ้ะพี่น้องจ้าเวลามันก็จะหมดไปโดยอัตโนมัตินะคะมื้อนึงรถก็มี24ชั่วโมงเท่าคนอื่นนะคะพี่น้องจ้าเราก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อจ้าที่ติดตามรับฟังและการรับชมนะคะแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อขอขอบคุณคุณยายชมพูมากนะคะที่เอ็นดูโรสคนนี้นะคะขอบคุณมากขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะคะคลิปนี้โรสต้องขอตัวพี่น้องไปสักก่อนเด้อจ้าเราขอตัวทำงานก่อนนะคะอีกแค่5นาทีลูกค้าก็มาแล้วนะคะพบเจอกับโรสได้ใหม่ได้ในคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปสักก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย